บ้านไร่คุณนงลักษณ์หรือแกรนด์แคนยอนเมืองไทย บ้านไร่คุณนงลักษณ์ตั้งอยู่ในอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากโดดเด่น ด้วยแกรนด์แคนยอนขนาดใหญ่ที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำ และลมมีลักษณะคล้ายกับแกรนด์แคนยอนในสหรัฐอเมริกา แกรนด์แคนยอนของบ้านไร่คุณนงลักษณ์มีความยาวประมาณ 1 กิโลเมตร กว้างประมาณ 50 เมตร และลึกประมาณ 200 เมตร บริเวณขอบแคนยอนมีหน้าผาสูงชัน สลับซับซ้อนหินมีสีสันสวยงามแตกต่างกันไปบ้าง เป็นสีน้ำตาลบ้าง เป็นสีเทาบ้าง เป็นสีแดงตัดกับสีเขียวของต้นไม้ และท้องฟ้าได้อย่างลงตัว นอกจากแกรนด์แคนยอนแล้ว บ้านไร่คุณนงลักษณ์ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมาย เช่นน้ำตกตาดหมอก น้ำตกนาคราช สวนดอกไม้ ลานกางเต็นท์ และร้านอาหาร การเดินทาง บ้านไร่คุณนงลักษณ์ตั้งงออยู่ห่างจากตัวอำเภอน้ำหนาวประมาณ 20 กิโลเมตร สามารถเดินทางได้โดยรถยนต์ส่วนตัวใช้เวลาประมาณ 30 นาทีเส้นทางเป็นถนนลาดยางตลอดสาย ค่าเข้าชม ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชม ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการไปเที่ยวบ้านไร่คุณนงลักษณ์คือช่วงฤดูฝน เดือนมิถุนายน ตุลาคม น้ำตกจะไหลแรงและสวยงามเป็นพิเศษ กิจกรรมที่น่าสนใจ ชมแกรนด์แคนยอน เดินป่าชมธรรมชาติ ถ่ายรูป เล่นน้ำตก กางเต็นท์พักแรม ข้อควรปฏิบัติ ควรสวมรองเท้าที่กระชับไม่ลื่น ระมัดระวังในการเดินบริเวณขอบแคนยอน ห้ามทิ้งขยะ บ้านไร่คุณนงลักษณ์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ที่ไม่ควรพลาดเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเที่ยวชมธรรมชาติ และถ่ายภาพที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับความสวยงามของแกรนด์แคนยอนขนาดใหญ่ และธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ค่าบริการเต็นท์นำมาเองคิดค่าบริการท่านละ 300 บาทต่อท่านต่อคืนมีน้ำดื่ม 2 ขวดมีห้องน้ำ และน้ำอุ่นไว้บริการ บ้านพักราคาบ้านพักท่านสามารถติดต่อเพจ Facebook บ้านไร่คุณนงลักษณ์ หากท่านชอบคลิปของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเป็นเอกเรื่องเที่ยวได้นะครับ
ทีมงานเราตอนนี้ทีมงานมาถึง ไร่คุณนงรักครับ เป็นแคนยอน ประเทศไทย อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ จุดเรากางเต็นท์ครับ สำหรับท่านที่เอาเต็นท์มาเองก็300 บาทต่อท่านต่อคืนครับ ศาลาสันทนาการครับ ท่านที่มาเป็นครอบครัว ราคาเริ่มที่ 2,000 บาทครับ อากาศเย็นฝนตกเล็กน้อย ไม่เป็นผู้ประสบภัย บรรยากาศของน้ำตกตาดฟ้า และลานสกายวอล์กด้านหน้าของท่าน จุดบ้านพักและลานกางเต็นท์ ป้ายจุดชมวิว จุดถ่ายภาพ จุดชมวิวและจุดถ่ายภาพครับ บ้านไร่คุณนงรัก มื้อเย็นครับกับเมนูต้มผักกะหล่ำ มีฮอทดอกครับมี ปีกไก่ ก็เป็นเมนูที่รับทานกันง่ายๆครับในวิว สวยๆแบบนี้นะครับหน้าเต็นท์ของเรา มองไปก็เป็น น้ำตก กามา อร่อยด้วยกันครับเพื่อนๆครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 4 ครับ ยังอยู่ที่ไร่คุณนงลักษณ์ อำเภอน้ำหนาววันนี้เช้านี้ กาแฟสดครับง่ายๆ แล้วก็ เราจะออกเดินทางกันกลับขอนแก่นวันนี้ครับ ภารกิจ 4 วัน 3 คืน ก็ สนุกสนานกันครับ แล้วก็ไปตามกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องเป็นเอกเรื่องเที่ยวด้วยนะครับ